กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ ยี่สิบ ประจำเย็นวันพุธที่ ยี่สิบ เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมีสิบรายการแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์มาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ น้องสุภาจะมาพบกับพี่ๆหนึ่งวันสองรอบ รอบเช้ากับรอบเย็นนะคะ รอบเช้าจะเริ่มตั้งแต่สิบโมงเป็นต้นไป ส่วนรอบเย็นจะเริ่มตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งจะเป็นเหรียญหลวงปู่สอนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงปู่สอค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะคะ วัดบ้านหนองแสงจังหวัดยโสธรนะคะ หลวงปู่สอ เปิดให้พี่ๆที่สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ รายการต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ด้านหลังเป็นพ่อคล้ายนะคะ พ่อคล้ายวัดสวนขันค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าจะเป็นหลวงพ่อกินรีนะคะ วัดกันตะศิลาวาสนะคะ ถ้าน้องสุภาพูดไม่ถูกกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หก จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีค่ะ วัดสัตหีบ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ ด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกใน การสร้างพระอุโบสถนะคะ ปีสองห้าศูนย์สี่ค่ะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบฐานสโมค่ะ ด้านหลังจะเป็นเครื่องบริขารนะคะ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆ สามร้อยบาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าจะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์ใหญ่เนื้อว่านนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ รายการสุดท้าย จะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่จือนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ สามร้อย บาทเช่นกันค่ะ ครบแล้วทั้งสิบรายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ